มีอยู่เงื่อนไขเดียว ถ้าพี่น้องทำตามเงื่อนไขนี้นะพี่น้องจะมีผลทั้งทั้งเก้าอย่างเลย ในยอห์นสิบห้าข้อสี่บอกว่าอะไรครับ จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถาพวกท่านก็เช่นเดียวกันเกิดผลไม่ได้นอกจาก ติดสนิทกับเรา พี่น้องเงื่อนไขเดียว นะครับนะเงื่อนไขเดียวและในพระคัมภีร์ตอนนี้คือใช้ว่าพวกท่านก็คือใครก็ได้นะครับนะเป็นเป็นหลักการนิรันดร์ใครก็ได้ ถ้าเงื่อนไขคืออะไรถ้าท่านติดสนิทกับพระเจ้าในภาษาเดิมคำว่าติดสนิทคือคำว่าเมโนเมโนเนี่ยให้อาการของติดสนิทแบบต่อเนื่อง ไม่ใช่ว่าติด เปิดเปิดปิดปิดไม่ใช่นะครับนะต้องติดแบบต่อเนื่องนะครับนะติดแบบต่อเนื่อง นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าเงื่อนไขประการเดียวเลยที่ท่านจะได้ความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขอดกลั้นใจความดีความปราณีสัตย์ซื่อความครับครับตนทั้งเก้าอย่างเนี่ยพี่น้อง พี่น้องจะได้มันถ้าพี่น้องมีอะไรครับ ติดสนิทกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่อง นะครับนะเงื่อนไขเดียวเลย เงื่อนไขเดียวไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับนะติดสนิทกับพระเจ้าอย่างต่อเนื่องท่านจะมีผลพระวิญญาณนะครับนะ ในพระคัมภีร์เปรียบเทียบเหมือนกับเป็นเราเป็นแขนงและพระเจ้าเป็นเถาเถาทำหน้าที่อะไรครับเถาทำหน้าที่หาอาหารให้ดูแลให้ถูกไหมครับแขนงมีหน้าที่อะไรแค่ติดกับเถา เพราะหน้าที่เราคืออะไรครับติดกับพระเจ้า พี่น้องผมเห็นนะครับนะคริสเตียนหลายคนเนี่ยพลาดนะจุดนี้ เพราะว่าอะไรโอ้เราอยากเป็นคริสเตียนที่ดีท่านก็เป็นไงท่านก็พยายามเป็นคนดี ท่านพยายามเป็นคนที่มีความรักพยายามอดทนนานฟังดีๆนะท่านพยายามอดทนนานผมบอกเลยท่านพยายามผิด ท่านต้องพยายามติดสนิทกับพระเจ้าตั้งหากท่านจึงได้อดทนนานเข้าใจใช่ไหมครับ ครับนะอย่าพยายามทำตัวเองเป็นคนดีเพราะท่านทำไม่ได้ เพราะว่า nature หรือธรรมชาติของเราเป็นคน คนบาป nature ของคนบาปคือทำบาปพี่น้อง พี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับ ธรรมชาติของคนบาปคือทำ ทำบาปเพราะฉะนั้นผลพระวิญญาณเนี่ยท่านพยายามแทบตายก็ไม่ได้ ท่านจะไม่ได้ผลพระวิญญาณแน่นอน เงื่อนไขเดียวคือติดสนิทกับผู้ที่ไม่มีบาป นะครับนะเพราะฉะนั้นอยากมีผลต้องติดสนิทบอกคนข้างๆครับอยากมีผลต้องติดสนิทกับพระเจ้า เป็นเงื่อนไขเดียวเป็นเงื่อนไขเดียวไม่มีเงื่อนไขอื่นนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องบอกว่าวันนี้คงมาถูกทางใช่ไหมครับ ถ้าอยากเป็นคนดีอย่าพยายามเป็นคนดีแต่ต้องติดสนิทกับพระเจ้าแล้วท่านจะเป็นคนดีในสายตาพระเจ้า พี่น้องมีหลายครั้งมีคนถามผมนะครับนะเวลาผมไปสอน apologetic เนี่ยถามว่า พระเจ้าสร้างเรามาทำไม พี่น้องเคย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 ได้ยินคำถามนี้ครับ พระเจ้าสร้างเรามาทำไมพี่น้องตอบตอบว่าอะไรกันครับ คำตอบที่คลาสสิกสุดคือพระเจ้าสร้างเราเพื่อมีความสัมพันธ์ด้วย เข้าใจใช่ไหมครับ เรามาเป็นคริสเตียนเพื่ออะไรครับ เพราะเป็นการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ถูกไหมครับ ถูกไหมครับความบาปกั้นอยู่ใช่ไหมครับพระเยซูมาชำระบาปแทนเราเพื่ออะไรเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์ พระคัมภีร์ทั้งเล่มถ้าพี่น้องอ่านเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับคนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องความสัมพันธ์กับพระเจ้าจึงเป็นคีย์หลักจึงเป็นจึงเป็นจุดหลักของคริสเตียน เรามาเชื่อพระเจ้าเป็นคริสเตียน สวรรค์เป็นแค่เรื่องรองเรื่องหลักคือกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าตั้งหาก เข้าใจไหมครับโอ้อยากขึ้นสวรรค์อยากขึ้นสวรรค์อยากขึ้นอยากขึ้นสวรรค์ไปทำไมครับ ก็ไปอยู่กับพระเจ้าไม่ใช่หรอครับถูกไหมครับ หรือว่าอยากขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับอย่างอื่น <laughs> เข้าใจใช่ไหมครับเป็นคริสเตียนอย่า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 มองผิดจุดจุดหลักๆคือกลับมามีความสัมพันธ์กับ พระเจ้านะครับนะนั่นคือผลพระวิญญาณนั่นคือผล อ่ะและ gift ล่ะ gift ของประทาน ของประทานจะไม่เหมือนกันนะครับนะของประทานอยากให้พี่น้องนึกถึง นึกถึงพ่อให้ของขวัญลูกหรืออะไรเงี้ยประมาณแบบนี้นะครับนะ ของขวัญเนี่ยหรือว่า gift เนี่ย เป็นเรื่องของผู้ให้ ผู้ให้จะให้เราอย่างเช่นเอ่อผู้ให้เนี่ยจะมีเงื่อนไขในการให้ของขวัญถูกไหมครับ ให้ในโอกาสวันเกิดวันรับปริญญาวันแต่งงานหรือพอวันแต่งงานอาจจะไม่ให้ก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการให้ของขวัญหรือกิฟต์เนี่ยเงื่อนไขอยู่ที่ผู้ให้ ไม่ได้อยู่ที่ผู้รับนะครับนะว่าผู้รับจะเป็นยังไงไม่อยู่ที่ผู้รับแต่อยู่ที่ผู้ให้ผู้ให้มีสิทธิในการจะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับนะแล้วเงื่อนไขของพระเจ้าในการให้ของประทานพระวิญญาณคืออะไรครับ จุดหนึ่งคำอุปมาหนึ่งที่ทำให้เป็นเป็นคำอุปมาที่คลาสสิกแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพภาพนี้คือคำอุปมาในมัทธิวยี่สิบห้า เกี่ยวกับเรื่อง ตะลัน ที่บอกว่าอะไรนะเจ้านายใช่ไหมครับเจ้านายให้ห้าตะลันใช่ไหมครับแล้วก็เขาเอาไปทำสิ่งต่างๆมากมายกลับมาได้คืนอีกห้าตะลันเป็นสิบตะลันใช่ไหมครับแล้วพระเจ้าก็ชมว่าสัตย์ซื่อใช่ไหมครับแล้วพระเจ้าก็อวยพรเขาใช่ไหมครับ เป็นคีย์หลักๆหรือ หรือจุดหลักๆของการได้ กิฟต์คืออะไรครับ คือใช้มัน ใช้มัน พี่น้องตอนนี้ท่านทุกคนในที่นี้ผมเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่าเราจะมีกิฟต์ไม่มากก็น้อย ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ผมบอกให้เลยพี่น้องใช้มัน ใช้มันนะครับนะ เมื่อท่านรับผิดชอบดูแลสิ่งเล็กน้อยพระเจ้าจะ ประทานเพิ่มให้ เพราะฉะนั้นกิฟต์เนี่ยคีย์หลักๆคืออะไรครับคือใช้มันใช้ไอ้สิ่งที่มีอยู่นะครับใช้มันและพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมให้นะครับนี่คือหลักคิดเพราะฉะนั้นผลหรือ fruit อยากได้ fruit ต้องเข้าหาพระเจ้าอยากได้ gift ท่านต้องใช้ไอ้ที่มีอยู่เนี่ยใช้มันนะครับนะ ถ้าไม่ใช้พระเจ้าจะดึงคืนด้วยไปให้คนที่เขาใช้ เข้าใจใช่ไหมครับนี่คือหลักคิดของ gift นะครับนะ เพราะฉะนั้น เอาใหม่หลักคิดของ fruit คืออะไรครับ ติดสนิทกับพระเจ้า และของ gift ล่ะครับคือใช้มันนะครับนะสัตย์ซื่อหรือซื่อสัตย์รับผิดชอบใช้มันนะครับนะใช้มันเราอาจจะเริ่มต้นด้วย gift เล็กน้อย ใช้มันแล้วมันจะใหญ่เอง และมีหนึ่งอย่างอยากแบ่งปันนะครับนะ ส่วนตัวชีวิตผมเนี่ย พอผมรู้พอผมค้นเจอของประทานผมเองแล้วได้ใช้มันพี่น้องเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พี่น้องฟังดีๆนะเมื่อเราเล่นบทบาทที่พระเจ้าใช้เรามาบนโลกใบนี้ บทบาทอื่นๆที่พระเจ้าไม่ได้ใช้เราพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้ ฟังอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราทำบทบาทของเรา ที่พระเจ้าใช้เรามา เมื่อเราทำความรับผิดชอบของเราที่พระเจ้าใช้เรามา ความรับผิดชอบด้านอื่นๆพระเจ้าจะเป็นผู้จัดสรรและดูแลให้ ผมส่วนตัวเนี่ย ผมทำธุรกิจไม่เป็น ทำอาหารไม่เป็น แต่ที่อเมริกานะผมมีร้านอาหารอยู่สามร้าน นะครับนะ แล้วก็ก็กลายเป็นสิ่งที่ เลี้ยงดูผมมาตลอดมาตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับนะทั้งที่เราทำอะไรไม่เป็นเลยแต่ที่แต่ที่ว่าที่ที่ทำเป็นคืออะไรคืออ่านพระคัมภีร์และสอนพระคัมภีร์ <laughs> เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์สอนพระคัมภีร์เมื่อเราทำบทบาท ทำบทบาทที่พระเจ้าใช้เรามาเมื่อเราทำสิ่งนั้นพระเจ้าทำสิ่งอื่นให้นะครับนะ พ่อผมเนี่ยต่อต้านเรื่องความเชื่อผมมาตลอดยี่สิบปี เพิ่งปีที่แล้วนี่เองท่านเปิดใจรับเชื่อพระเจ้า นะครับนะ ผมก็งงมากเลยว่าที่ผ่านมายี่สิบปีคืออะไรเกิดอะไรขึ้นแต่แต่พอเรามารับใช้พระเจ้ามามาเริ่มต้นสอนเริ่มต้นอ่านพระคัมภีร์เริ่มต้นทำสิ่งบทบาทที่เราทำเนี่ยพระเจ้าปลดล็อกชิ้นอื่นให้เรา นะครับนะเพราะฉะนั้นนี่คือคีย์หลักนะครับนะคีย์หลัก ทำในสิ่งที่พระเจ้าเนี่ย ให้เรามาแล้วใช้มันนะครับนะใช้มันนั่นคือ gift ประการที่สองครับนะ how to develop them หรือจะพัฒนาได้อย่างไร ผลพระวิญญาณมีเก้าอย่างเนี่ยหรืออาจจะมีมากกว่านั้นที่พระคัมภีร์ไม่ได้เขียนไว้นะครับนะของประทานที่ list มามีทั้งหมดตึ๊ดตึ๊ดสามสิบสองห้าเจ็ดสิบสิบเจ็ดอย่างนะครับนะ อาจจะมากกว่านั้นที่พระคัมภีร์อาจจะไม่ list ไว้นะครับ เราพัฒนามันได้ไหมเราเพิ่มให้มันให้มันพัฒนามันเติบโตได้ไหมคำตอบคือได้ นะครับคำตอบคือได้เงื่อนไขคืออะไร เงื่อนไขก็เหมือนกับเงื่อนไขตอนได้มันมานั่นแหละ สำหรับผลพระวิญญาณพี่น้อง ติดสนิทกับพระเจ้าเข้าหาพระเจ้าท่านจะได้ผลพระวิญญาณในทางตรงในในทางเดียวกันท่านอยากพัฒนาให้มีความรักมากยิ่งขึ้น self-control มากยิ่งขึ้นอดทนมากยิ่งขึ้นมีความดีความปราณีอะไรอย่างเงี้ยมากยิ่งขึ้น ท่านก็ทำยังไงเขาเรียกว่า deeper มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับนะภาษาอังกฤษใช้ว่า the deeper the faster ก็คืออะไรถ้าเราเนี่ย ลึกซึ้งกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ผลพระวิญญาณเนี่ยมันจะโตเร็วขึ้น มันจะขยายใหญ่ขึ้นมันจะไวขึ้นแล้วก็มากขึ้นถ้าเรา ดื่มด่ำลึกซึ้งในพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ พี่น้องผมพูดอย่างนี้เนี่ยอยากให้พี่น้อง อยากให้พี่น้องเนี่ยอย่าไปตัดสินคนอื่น นั่งข้างๆท่านอยากให้ท่านเนี่ยดูใจท่านเอง ว่าท่านกับพระเจ้าเนี่ยเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ของท่านกับพระเจ้าเป็นอย่างไรนะครับนะสำคัญมากนะครับสำคัญมากผมเรียนรู้จากส่วนตัวว่า ผมเรียนรู้คือคือเรารู้ รู้โดยสมองเราว่าเราควรมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แต่เรายังไม่ถึงกับขั้นยอมจำนน บอกไปทั้งหนึ่งอย่างน้องจำไว้นะครับ ความเข้าใจพระเจ้าโดยใช้หัวโดยใช้ logic เหตุผลเนี่ย จะทำให้ท่านเนี่ยเติบโตขึ้น กับพระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างช้าๆและมั่นคง เมื่อใช้เหตุผล แต่ถ้าเกิดท่านยอมจำนนกับพระเจ้า ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบ ครบวงจรที่ไปได้ไกลมากนะครับนะเมื่อใช้ใจกับพระเจ้า ยังเข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจจะเปลี่ยนแปลงท่านระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดท่านรู้สึกและยอมจำนนกับพระเจ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนแปลงท่านแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว นะครับ โอเคนั่นคือฟรุต ก็คือพูดง่ายๆพูดง่ายๆคือท่าน deeper มีความสัมพันธ์กับกับลงลึก ลึกซึ้ง นะครับนะ deeper แล้วก็ deeper นะครับบอกคนข้างๆบอกคนข้างๆ deeper deeper ครับนะ ไอ้ที่ทำอยู่แล้วที่มีอยู่แล้วดีแล้วล่ะแต่ deeper นะครับนะลงลึกเข้าไปอีกนะครับนะลึกซึ้งกับพระเจ้าเข้าไปอีกนะครับนะ นั่นคือ fruit และ gift ล่ะ gift ก็หลักการเดียวกันใช่ไหมครับ ขาได้มาคืออะไรใช้ใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยสัตย์ซื่อในทุกๆอย่างที่เรารับผิดชอบนะครับนะสัตย์ซื่อกับมันนะครับนะสัตย์ซื่อกับมัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หนทางในการพัฒนาในการ develop fruit กับ gift เนี่ย ก็เหมือนกับตอนขามานั่นเองก็คืออะไรครับติดสนิทกับพระเจ้าแล้วก็เป็นไงแล้วก็ใช้มันนั่นเอง นะครับนะ ผมมีคำถามหลายหลายคนเคยถามผมว่า อาจารย์แล้วจะรู้ได้ไงว่าเรามีของประทานอะไร พี่น้องจะรู้ได้ไงครับมีของประทานอะไร ก็มีหลายมีหลายมีหลายทฤษฎีนะครับนะบอกว่าให้ใช้เยอะๆทำหลายๆอย่าง แล้วก็จะรู้เองว่าเราเราเด่นด้านไหนนะครับนะ แต่ตัวผมเนี่ยผมเชื่อเรื่องนี้ ผมเชื่อเรื่องว่าถาม ถามผู้ให้ เราถามผู้ให้พระเจ้า ผมมีอะไร พระเจ้าผมมีอะไรครับนะแล้วก็ดูแล้วก็ใช้มันนะครับนะถามนะครับถามถามผู้ให้เราว่าพระเจ้าเรามีอะไรนะครับนะแล้วก็ใช้มันพี่น้อง ผมแบ่ง จากประสบการณ์ผมเนี่ย คริสเตียนเนี่ยจะมีหน้าที่ อยู่สองอย่างใหญ่ๆ ที่ทุกคนในห้องนี้ต้องทำและต้องเป็นด้วย ประการแรกคือเราต้องมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปถึงความไพบูลย์ของพระเยซูคริสต์ นั่นคือมือขวา ส่วนมือซ้ายเนี่ยเราต้องไปไงครับต้องขยายอาณาจักรจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก เรามีสองงานใหญ่ๆที่คริสเตียนทุกคนต้องทำนะครับนะ งานชิ้นแรกเนี่ย มีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปถึงความไพบูลย์เนี่ยมันคือฟรุต ถูกไหมครับ มันคือผลพระวิญญาณ งานชิ้นที่สองเนี่ยขยายอาณาจักรเนี่ยมันคือท่านได้ทำกิฟต์ของท่าน เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟรุตจึงกลายเป็นดัชนีชี้วัดว่าท่านเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปถึงความไพบูลย์ถึงพระเยซูคริสต์มากแค่ไหน นะครับนะมือขวา ส่วนกิฟต์ที่ท่านใช้เนี่ยมันบ่งบอกว่าท่านเนี่ยได้ทำตามการทรงเรียกได้ทำตามบทบาทที่พระเจ้าใช้ท่านมาได้มากแค่ไหน นะครับมีสองอย่างฟรุตกับกิฟต์จึงเป็นสิ่งที่ คู่กันนะครับนะคู่กันเป็นสองดัชนีนะครับ นั่นคือการสองใหญ่ สามใหญ่ นะครับอันที่สาม why ทำไมเราต้องมี fruit กับมี gift นะครับนะ มาดู fruit ก่อนมาดูมาดูภาคมาดูภาค fruit ก่อนพระเยซูเนี่ยเป็นศีรษะของคริสตจักร และเราคือร่างกายของคริสตจักรถูกไหมครับ แล้วพระเยซูเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อปกครองเพื่อครอบครองคริสตจักรของพระองค์ ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ปกติมากถ้าร่างกายกับศีรษะมี nature หรือมีธรรมชาติเหมือนกัน เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วธรรมชาติหรือ nature ของพระคริสต์เนี่ย ก็คือผลพระวิญญาณนั่นเองก็คือ fruit นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะให้ร่างกายของเราเนี่ย matching หรือสอดคล้องกับศีรษะ เราจำเป็นต้องมีผลพระวิญญาณ เข้าใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผลพระวิญญาณเนี่ยจึงเป็น จึงเป็น nature หรือเป็นธรรมชาติของพระคริสต์ เพราะฉะนั้นนี่คือ เหตุผลประการแรกที่ทำไมเราต้องมี fruit นะครับนะแล้ว fruit เนี่ย ผลพระวิญญาณเนี่ย เมื่อเมื่อมีอยู่ในคริสตจักรเนี่ย คนนี้มีคนนี้มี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 ส่วนหนึ่งคนนี้มีส่วนหนึ่งเนี่ย มันทำให้ร่างกายเนี่ย แข็งแรงคริสตจักรจะแข็งแรงและใช้ stronger หรือแข็งแรงนะครับนะถ้าทุกคนเนี่ย มีมีมี nature เหมือนกันพี่น้องนึกภาพร่างกายคนเราเนี่ยพี่น้อง ถ้ามือขวามี nature หนึ่งมีธรรมชาติหนึ่ง แล้วก็มีมือซ้ายมีเป็นอีกอีก nature หนึ่งเป็นครับ มันลำบากถูกไหมครับถูกไหมแต่ถ้าเกิดร่างกายเนี่ยมีความคิดความอ่านเหมือนกันมาตรฐานเหมือนกัน อะไรเงี้ยมีความรักมีการให้อภัยการอดทนนานเนี่ย body เนี่ย จะ stronger นะจะ stronger จะแข็งแรง ในขณะที่ gift gift เนี่ยทำหน้าที่ให้ body เนี่ย bigger หรือใหญ่ขึ้น gift ทำหน้าที่ expand หรือขยายร่างกายให้ใหญ่ขึ้น แต่ fruit เนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงขึ้น fruit เป็นดัชนีว่าเราเนี่ย ว่าเราเนี่ยเติบโตกับพระเจ้ามากแค่ไหน แต่ gift เนี่ยเป็นดัชนีชี้ว่า เราเนี่ย ทำตามของประทานมากแค่ไหน หรือเราทำตามบทบาทมากแค่ไหนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย fruit เนี่ยจะเสริมสร้าง เสริมสร้าง body ให้ stronger ให้แข็งแรงขึ้น แต่ gift เนี่ยจะทำให้ body เนี่ยขยายใหญ่ขึ้น พี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับ นะครับนะถ้าพี่น้องอยากเห็นสิ้นปีห้าร้อยยี่สิบห้าคน พี่น้องต้องพึ่งของประทาน พี่น้องต้องมีผลพระวิญญาณให้ร่างกาย strong แล้วก็สามารถที่จะ expand ไปได้นะครับ และไม่พอตัว fruit เนี่ยมันทำให้เราเหมือนกันใช่ไหมเรามีความรักแบบเดียวกัน การอดทนแบบเดียวกันใช่ไหมครับเราจะเหมือนกันเราจะมีเขาเรียกว่า unify หรือ uniformly เหมือนกันนะครับนะ uniformity เหมือนกัน แต่ gift เนี่ยทำให้เราแตกต่างกัน diversity เราแตกต่างกัน พี่น้องไม่งงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น มันทำมันทำงานคนละแบบกันมันทำสิ่งคนละแบบกันนะครับนะ นี่คือ fruit กับ gift อยากให้พี่น้องเข้าใจตรงจุดนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลายคนเนี่ย มีไปอย่างที่บอกไงพยายามพยายามเป็นคนดีใช่ไหมครับ แต่มันทำไม่ได้เพราะ nature เราเป็น nature คนบาป เราพยายามไปฝึก ไปไปฝึกฝน skill ความสามารถให้มากยิ่งขึ้นนะครับนะ ก็ผิดทางอีกนะครับนะเพราะ gift ได้มาโดยการอะไรด้วยการใช้สิ่งที่มีอยู่ ให้ดีที่สุดและพระเจ้าจะเพิ่มเติมให้ พี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า ระบบโลกเนี่ย หรือหรือว่าหรือว่าคนข้างนอกคริสตจักรเนี่ยเวลาเขามองเวลาเขามองเนี่ยมองว่าอะไรมองว่าฐานะดีไหมใช่ไหมครับมองว่าการศึกษาดีไหมนามสกุลใหญ่ไหมนะครับนะ ถ้าหน้าตาดีไหมก็จะช่วยได้เยอะนะครับนะอย่างเช่นผมเนี่ยหน้าตาดีก็ช่วยได้เยอะนะครับนะ <laughs> ไม่มีใครชมชมตัวเองก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับนะก็ทำได้นะครับจับไมค์คนเดียวทำได้ครับนะทำได้นะครับนะนั่นคือข้างนอกมองแบบนั้นแต่ข้างในคริสตจักรเนี่ยเรามองตรงข้ามกันนะครับนะ เราจะมองว่าอะไรมองว่าคนนี้มีผลไหม มองว่าคนนี้มีของประทานไหมได้ใช้ของประทานไหมใช่ไหมครับเราจะเราจะใช้คนในห้องนี้ตามของประทานถูกไหมครับถูกไหมใครมีอะไรก็ไปใช้เพื่อเพื่อทำให้เป็นไง ร่างกายมันใหญ่ขึ้นนะครับนะ เราดูว่าคนนี้เขามีความรักความอดทนนานอะไรไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับคือคือคนในคริสตจักรเนี่ยเราจะมองกันอีกแบบหนึ่งเราจะมองที่ fruit กับ gift แต่คนข้างนอกเนี่ยเขามองที่อะไรมองแค่ภายนอกนะครับนะเพราะฉะนั้นจึงแตกต่างกันนะครับ โอเค ผมอยากจะสรุปจบอย่างนี้นะครับนะ จบแล้วไม่เป็นไร <laughs> ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยลองพิจารณาตัวเอง ถามใจตัวเอง ว่าเรากับพระเจ้าเนี่ย ผมเถอะผมถามคำถามที่ตลอดตลอดเวลาครับเนี่ย ท่านมาเป็นคริสเตียนทำไม ท่านมาเป็นคริสเตียนทำไม หลายคนจะตอบว่าเพื่อเพื่อสวรรค์เพื่อความรอด แต่ผมบอกอยากอยากบอกพี่น้องว่า ลองเปลี่ยนโจทย์ ลองเปลี่ยนการตอบคำถามใหม่ ท่านมาเป็นคริสเตียนเพื่ออะไรครับ เพื่อกลับมามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า อย่าโฟกัสผิดจุด นะครับนะ ความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องใหญ่ พี่น้องเด็กสถาบัน อยากเรียนเก่ง อยากมีการศึกษาที่ดี ผมบอกให้พี่น้องจงมาหาพระเจ้า มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งอยากแบ่งปันนะครับนะอยู่ในมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดบอกว่าอะไร บอกว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลาย นะเวอร์ชันเก่าคือหายเหน็ดเป็นสุขเวอร์ชันใหม่คือให้ท่านหยุดพักนะครับนะ พี่น้อง key หลักๆคืออะไรจงมาหาเรา วันนี้ทั้งวันครับนะวันนี้ทั้งวันตั้งแต่ตอนเพลงนมัสการ ตอนเผยพระวจนะ วันนี้พระเจ้าพูดกับคนในห้องนี้ แบบนี้ใช่ไหมครับ ตั้งแต่เพลงนมัสการแล้วใช่ไหมครับพระเจ้าทรงแสนดี หรือตอนเผยพระวจนะนะครับนะทั้งอาจารย์ธนนท์ทั้งคนอื่นๆก็บอกทำนองเดียวกันว่าเป็นไงครับให้กลับมาหาพระเจ้า ผมว่าวันนี้ พระเจ้าเนี่ยอยากพูดกับคนในห้องนี้ ว่าจงมาหาเรา นะครับพี่น้องพระเยซูตายเพื่อท่านเนี่ย ไม่ได้ตายเพื่ออย่างอื่นครับนะตายเพื่ออะไรครับตายเพื่อให้ท่านกลับมาหาพระองค์ อยากให้พี่น้องเนี่ย take serious เรื่องนี้นะครับเนี่ยอย่าเป็นคริสเตียนแบบ chill ๆอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์กับพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ chill เป็นเรื่องที่ต้องต้อง take serious ท่านจะไป chill เรื่องอื่นก็ chill ได้ตามสบายนะครับนะแต่เรื่องกับพระเจ้าเนี่ย เซตเวลาครับนะผมส่วนตัวทุกเช้า อธิษฐานกับพระเจ้าทุกเช้า ขอย้ำนะครับนะทุกเช้า นะครับเพราะผม take มันซีเรียสนะครับนะแม้จะตื่นนะแม้จะนอนดึกขี้เกียจตื่นนอนอะไรก็ตามแต่นะครับนะ ทุกเช้าบังคับตัวเอง นะครับความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสกับมัน ผมอยากให้พี่น้องเนี่ย หลับตาดีไหมครับ พิจารณาตัวเอง นะครับนะ ลืมคนข้างๆสักพักหนึ่ง เป็นเรื่องของท่านกับพระเจ้า พี่น้องครับ อย่างที่บอกตอนต้นนะครับนะ เทศนาเนี่ย สิ่งที่ผู้เทศต้องการไม่ใช่เพียงความเข้าใจ ผมไม่อยากให้พี่น้องเข้าใจ เข้าใจเพียงแค่ว่าติดสนิทกับพระเจ้าเข้าใจเพียงแค่ว่าใช้ของประทาน ผมอยากพี่น้องเนี่ยไปไกลกว่านั้น คืออะไรครับตอบสนองคำของพระเจ้า บอกพระเจ้ากันส่วนตัวพี่น้องหลับตา บอกกับพระเจ้าส่วนตัว ไม่ว่าท่านจะเป็นศิษยาภิบาลท่านจะทำตำแหน่งอะไรในคริสตจักรท่านจะมีบทบาทอะไร ผมไม่สนและพระเจ้าก็ไม่สนด้วยพระเจ้าสนเพียงแต่ว่า ท่านมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าลึกซึ้งแค่ไหน นะครับ กลับมาหาเรา เริ่มต้นที่เรา วันนี้พระเจ้าใช้ผมมาบอกกับท่านทุกคนในห้องนี้ว่า จงอยู่ในเรา กลับมาหาเรา เริ่มต้นที่เรา บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยภาระหนัก จงมาหาเรา นะครับ น้องๆที่ทำงานอยากมีความก้าวหน้า จงมาหาเรา เพื่อนๆพี่ๆทำธุรกิจอยากสำเร็จอยากมีกำไร จงมาหาเรา คุณลุงคุณป้าที่สุขภาพไม่ดีป่วยไข้อยากแข็งแรงอยากหายป่วย จงมาหาเรา สามีภรรยาทะเลาะกัน พี่น้องทะเลาะกันพ่อแม่ลูกทะเลาะกันมีปัญหาครอบครัวมีปัญหาความสัมพันธ์ จงมาหาเรา พี่น้องจงเริ่มต้นที่พระเจ้า อย่าไปเริ่มต้นที่อย่างอื่นอย่ามาผิดทางเป็นคริสเตียนต้องกลับมาหาพระเจ้า พระเยซูตายเพื่อไถ่บาปเพื่อเอาบาปที่มันกั้นระหว่างเราพระเจ้าออกไป บาปมันออกไปแล้วพี่น้อง บาปมันออกไปแล้วคราวนี้เป็นเพียงแค่หน้าที่เราที่เข้าหาพระเจ้าเป็นหน้าที่ของแขนงอย่างเราที่เป็นต้องไปติดกับเถาพี่น้อง อย่าไปผิดทาง จงเข้าหาพระเจ้าแล้วท่านจะหายเหนื่อยและเป็นสุข บอกกับพระเจ้ากันตัวบอกภาระปัญหาของท่านกับพระเจ้าสิครับ ปัญหาของท่านไม่ได้ใหญ่เกินกว่าพระเจ้าแน่นอน ปัญหาของมันคืออะไรปัญหาของมันคือเราไม่ได้เข้าหาพระเจ้าต่างหาก ปัญหาของเราคือเราไม่ได้เข้าหา ผู้ที่เราควรจะเข้าหา นะครับ เอเมนฮาเลลูยา พี่น้องถ้าที่ผ่านมาตลอดท่านเชื่อพระเจ้ามาห้าปีสิบปียี่สิบปีหรือสามวันหรือสองวัน เราอาจจะเดินพลาดไป เราอาจจะโฟกัสผิดจุดไปพี่น้อง กลับมาหาพระเจ้า เริ่มต้นที่พระเจ้า เริ่มต้นที่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า เริ่มต้นใหม่ ปฏิวัติตัวเองเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์กับพระเจ้า แล้วพี่น้องจะเห็น พระหัตถ์ของพระเจ้าเนี่ยทำการอัศจรรย์ในชีวิตท่าน เริ่มต้นวันนี้นะครับนะเชื่อพระเจ้า อย่าพึ่งพาความรอบรู้ของท่านเองแต่จงเข้าหาพระเจ้า จงมาหาเรา ทำงานเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเรา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคำเทศนาของเรา หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคำเทศนานี้จะสามารถเป็นพระพรช่วยให้ท่านได้รับกำลังใจ ความหวัง และได้รับหลักการจากพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นจริงเสมอ สำหรับท่านที่ปรารถนารู้จักพระเจ้า ท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่คริสตจักรของเรา หรือคริสตจักรที่อยู่ใกล้บ้านท่าน เพื่อเข้าร่วมนมัสการและศึกษาเรื่องพระเจ้ามากขึ้น พี่น้องคริสเตียนเรายินดีต้อนรับทุกท่านเสมอครับ สำหรับพี่น้องคริสเตียน ขอพระเจ้าอวยพรท่านให้บริบูรณ์ด้วยพระพร และมีกำลังในการดำเนินชีวิต เพื่อเราจะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้า และเสริมสร้างคริสตจักรท้องถิ่นทุกแห่งในประเทศไทย ให้เข้มแข็งและเติบโต ขอพระเจ้าอวยพรครับ